อาณาจักร เป๊กเศรณี ดูแลลูกสาวแทนพ่อตา เอ๋ชนม์สวัสดิ์ ไม่ทันเห็นงานวิวาห์ให้คำมั่นจะดูแลลูกสาวทั้งชีวิต อาณาจักร เป๊กเศรณี ครองรีสอร์ทหรู 1,000 ล้านว่าที่ลูกเขย เอ๋ชนม์สวัสดิ์ จากกรณีมีรายงานว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาของวันที่ 30 มีนาคม ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม หรือเอ๋ นักธุรกิจ และนักการเมืองชาวไทยถูกหามส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์และได้จากไปในเวลาต่อมาช่วงกลางดึก สำหรับเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหม เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2511 จบปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นลูกชายของวัฒนาอัศวเหม นักการเมืองชื่อดังแห่งเมืองสมุทรปราการ ปัจจุบันชนม์สวัสดิ์ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและก่อนเข้าวงการการเมืองยังเป็นนักแข่งรถมาก่อนอีกด้วยสมรสกับนักร้องดัง ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือ เพลงชนธิดาอัศวเหม ที่เพิ่งเปิดตัวเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งแม้จะสมรสกับนันทิดา แต่เขาก็ยังมีข่าวความสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงหลายคนเช่น ใหม่ เจริญปุรัตน์ เมธินีกิ่งพยม ชลดาเมฆราตรี ยศวดีหัสดีวิทย์ และต่อมาเมื่อหย่าขาดจาก นันทิดา แล้ว ก็ได้สมรสอีกครั้งกับเจนี่เทียนโพสุวรรณ ก่อนจะหย่ากันในที่สุด และปัจจุบันก็ยังปรากฏภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวของชนม์สวัสดิ์กับนันทิดาและบุตรสาว ซึ่งหลังจากมีข่าวการจากไปของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ทำให้หลายคนนั้นเข้าไปให้กำลังใจครอบครัวของเอ๋ชนม์สวัสดิ์กันอย่างมาก ซึ่งอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของครอบครัวคือว่าที่ลูกเขย อย่างเป๊กเศรณีลูกชาย อนุทินชาญวีร ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องเพลง ลูกสาวของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ที่อยู่เคียงข้างไม่ห่างและหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เป๊กเศรณีเคยเอ่ยปากว่าจะขอดูแลลูกไปตลอดอีกด้วย รักครั้งนี้ไม่ปิดบังเข้าหาครอบครัวฝ่ายหญิงอย่างที่พี่ๆได้ทราบผมกับเพลงไม่เคยต้องปิดบังอะไรเลยเราให้เกียรติซึ่งกันและกันและให้เกียรติครอบครัวเพลงด้วยเราก็พยายามเข้าหาครอบครัวเพลงด้วย ไม่ใช่ดึงเวลาเขาออกมาจากครอบครัวผมพยายามเอาเวลาของผมไปอยู่กับครอบครัวเขามากกว่าเลยเป็นอะไรที่โอเคช่วงหลังๆเจอท่านบ่อยมากขึ้นรวมถึงเพลงก็ได้เจอครอบครัวผมด้วย อาจจะไม่ได้ลงอะไรให้เห็นบ่อยแต่เราก็ไปทานข้าวเจอครอบครัวเพลงตลอด ความจริงผมเจอคุณพ่อกับคุณแม่เพลงมานานมากแล้วยังโชคดีที่ท่านจำเราได้เลยมีเรื่องให้เราคุยต่อกันได้ ขออนุญาตพ่อเอ๋ดูแลน้องเพลงผมก็ขออนุญาตดูแลลูกสาวท่านด้วยความที่ครอบครัวเพลงค่อนข้างเป็นกันเองอยู่แล้วท่านก็ค่อนข้างจะไว้ใจตอนนี้คบกันมาได้ราบรื่นไม่ได้มีปัญหา อย่างที่ไปอังกฤษด้วยกันคุณพ่อของผมก็ทำอาหารให้คุณแม่และคุณนายเพลงทานเรื่องแต่งงาน หากจะมีครอบครัวต้องมีสมบัติเป็นของตัวเองขอเวลาสร้างตัวให้มั่นคงดูแลได้ทั้งชีวิต ส่วนตัวเรายังมีอะไรที่อยากทำให้สำเร็จก่อนอีกมากมายถ้าเป๊กอยากมีครอบครัวทุกอย่างที่จะเลี้ยงครอบครัวก็ควรจะมีจากของตัวเองไม่ได้มาจากของผู้ใหญ่ที่เขาหามาให้ เพราะไม่ใช่แค่สำหรับเราคนเดียวแต่รวมถึงลูกหลานของเราด้วยเลยคิดว่าขอเวลาให้มั่นคงอีกนิดหนึ่งให้เรามั่นใจว่าดูแลเขาได้ตลอดทั้งชีวิตจริงๆ